ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาบอกวิธีในการหาเหรียญคริปโตนะครับผมจากเหรียญ บี ซี เอช นะครับผมนะฮะก็เหรียญนี้กันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมหนึ่งเหรียญมีมูลค่าเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วนะครับผมนะฮะจากอาทิตย์ที่แล้วหรือว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็ หนึ่งหมื่น กว่านะก็ราคานี้ขึ้นอ่าเมื่ออ่านแล้วนะครับผมแต่ว่าราคามันก็ขึ้นๆตกๆนะครับผมฮะก็แนะนำให้มาทำการเก็บฟรีดีกว่านะวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีในการเก็บฟรีจากเหรียญ บี ซี เอช นี้จากแอป Bitcoin Cash นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปในของแอปพลิเคชันกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาในของแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับผมนะฮะ ถ้าใครที่อยากมาทำด้วยหรือว่าสนใจหาเหรียญ บี ที ซี นะ บี ซี เอช นะครับผมก็คือ Bitcoin Cash นะครับผมนะก็สามารถโหลดแอปจาก ใต้ลิงก์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับก็คือผมทิ้งลิงก์ไปโหลดแอปจากใต้คลิปเลยนะครับกดลิงก์ไปปุ๊บก็จะไปเจอแอปพลิเคชันก็สามารถโหลดได้เลยนะครับผมฮะ โอเคถ้าใครโหลดมาแล้วนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้กันเลยนะครับผมก็เราไปในของวิธีในการสมัครก่อนนะครับผมนะ ก็วิธีในการสมัครถ้าเรากดแอปมาแล้วใช่ไหมครับผมก็ถ้ามันมาเจอก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผม ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผมอ่ะอ่าตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะให้เรากดเข้าไปนะครับผม ถ้าเรากดเข้าไปเลยนะครับผม กดปุ๊บนะครับผมมันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเขาจะมีบอกให้เราทำการใส่อีเมลนะครับผมฮะก็ให้เราใส่อีเมลของเราไปนะครับผมตรงนี้ก็ให้เราใส่อีเมลของเราไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอใส่อีเมลก่อนละกันนะครับผม พอเราทำการใส่อีเมลเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผมฮะกดตรงนี้เลยนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้ไปก็จะมาเจอหน้าต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมพอเราทำการใส่อีเมลเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมฮะก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับผมก็คือ ตรงนี้นะครับผมก็ให้เรานะครับผมทำการอ่าใส่กระเป๋า บี ซี เอช นะครับผมก็คือเวลาที่เราจะทำการถอนเงินเราถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับผมถ้าใครใช้อ่าแอป Bitkub ก็สามารถไปเอาลิงก์กระเป๋า บี ซี เอช จากที่ Bitkub ก็ได้หรือใครใช้ สตางค์โปร ก็สามารถเอา ลิงก์จาก สตางค์โปร อ่ากระเป๋าจาก สตางค์โปร มาใช้ได้นะครับผมนะฮะก็คือถ้าใครยังไม่ได้สมัครของ Bitkub หรือ สตางค์โปร นะครับผมฮะสองแอปนี้นะครับผมก็ให้ไปสมัครได้นะครับผมก็คือ วิธีในการสมัครใน YouTube เขามีสอนอยู่แล้วนะครับผมก็พิมพ์ไปเลยว่า สตางค์โปร นะครับผมก็เขาก็จะมีสอนหรือว่าจะพิมพ์คำว่า Bitkub เขาก็มีสอนวิธีในการเปิดกระเป๋านะครับผมโอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวของเดี๋ยวเราไปเอาลิงก์จากอ่าที่เราจะต้องทำการถอนเงินนะครับผมเอาลิงก์ในการถอนเงินมาใส่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไปในของ Bitkub กันเลยนะครับผม พอเรามาในของ Bitkub แล้วใช่ไหมครับผมก็ให้เรามาที่ Wallet นะครับผมมาตรงที่ Wallet ของเราเลยนะครับผมฮะ ก็ ให้เราหาอ่า เหรียญนะครับผมฮะเหรียญ บี ซี เอช นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับผม บี ซี เอช นะครับผมก็ให้เรากดไปที่ฝากนะครับผมฮะให้เรากดไปที่ฝากนะครับผม พอเรากดมาแล้วนะครับผมก็มันจะมีให้เราทำการสร้าง address นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผม ก็ให้เรากดสร้าง address เลยนะครับผมฮะ โอเคให้เรากดสร้างไปนะครับผมฮะ ก็ถ้าอ่าใครที่ยังไม่ได้อ่า สร้างก็กดสร้างตามนี้ได้เลยนะครับผมฮะก็พอเราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็มันจะมีให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผม ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ไปนะครับผม อ่าคัดลอกเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากลับมาที่แอปอ่า Bitcoin Cash นะครับผมนะแล้วก็ให้เราวางลิงก์ไว้ตรงนี้เลยนะครับผมฮะ ลิงก์ในการที่เราจะสามารถทำการถอนเหรียญเข้า กระเป๋าของเราได้นะครับผมซึ่งของผมใช้เป็น Bitkub ก็จะเข้าไปกระเป๋า Bitkub นะครับผมหรือใครใช้สตางค์โปรนะครับผมหรือใครใช้กระเป๋าอื่นก็สามารถมาดูได้นะครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ของอ่า Bitkub หรือสตางค์โปรสองอันนี้นะครับผมสามารถที่เราจะใช้กันก็ใช้สองกระเป๋านี้นะครับผมโอเคเนาะ พอเรา ทำการใส่ลิงก์กระเป๋าเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะหรือถ้าใครที่ยังไม่มีลิงก์กระเป๋านะครับผมก็กดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับผมนะแต่ถ้าใครมีกระเป๋าแล้วนะครับผมก็ให้กดตรงนี้เลยนะครับผม กดเข้าไปนะครับผมนะฮะก็ให้มันโหลดไปเนาะซึ่งแอปนี้นะครับผมก็คือทำฟรีนะครับผมทำฟรีนะครับผมนะฮะ โอเคเนาะก็เสร็จแล้วครับผมพอมันขึ้นมาหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมก็ให้เราทำการกดไปอีกทีนึงนะผมอะก็ให้เราติ๊กไปอีกทีนึงเนาะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับผมพอเรามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับผมนะก็ ส่งแอปนี้นะครับผมก็คือมันสามารถทำฟรีได้นะครับผมแล้วก็จำนวนในการถอนก็สามารถถอนฟรีนะแล้วก็ถอนทุกวันอังคารนะครับผมคือจำนวนขั้นต่ำที่สามารถถอนได้เขาก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่เขาบอกว่า ถอนขั้นต่ำอยู่ที่อ่า หนึ่งหมื่นซาโตชินะครับผมนะก็เหรียญของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าครบ หนึ่งหมื่นซาโตชิก็สามารถถอนได้นะครับผมนะโอเคเราไปในของวิธีในการทำงานเลยนะครับผมก็วิธีในการทำงานของ แอป อ่า Bitcoin Cash นี้นะครับผมก็ ให้เรามาตรงนี้นะครับผมก็คือเห็นไหมลูกอ่า Bitcoin เนาะก็แถบสีเหลืองๆอันแรกนี้เขาก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม โอเค ให้เรากดเข้าไป แล้วก็มันก็จะมาขึ้นมาหน้านี้นะครับผม ส่วนวิธีในการเล่นของมัน วิธีในการทำงานของมันนะครับผม ก็คือ ให้เรากดอ่า spin ตรงนี้นะครับผมอะ spin อยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ให้เรากด spin นะครับผม โอเคเนาะ แล้วก็จำนวนที่เราจะสามารถกด spin ได้ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ อยู่ตรงนี้ก็คือผมสามารถกดได้สองครั้งนะครับผมเนาะ แล้วก็อ่ามันจะมีให้เราลุ้นว่าอ่า ว่าเราได้อะไรบ้างเนาะ ก็คือสมมุติว่าผมได้เอ็นบิตคอยนะครับผมอะบิตคอยไอเหรียญสีอ่าเงินครับผมอะผมได้อันนี้นะครับผม ผมก็จะมีอ่าขึ้นไป ผมก็จะสามารถไปลุ้นของบิตคอยอ่าสีทองตรงนี้นะครับผม ถ้าลุ้นอ่าบิตคอยอันสีทองเหรียญสีทองตรงนี้นะครับผมก็ได้ถ้าได้สีทองนะครับผมก็ จะไปลุ้นของอ่าจะก็จะขึ้นมาลุ้นของพวกนี้นะครับผมว่าเราจะได้อันไหนเนาะก็คือมีสามร้อยยี่สิบสามอ่าซาโตชิหรือหนึ่งแสนซาโตชินะครับผมก็หนึ่งพันสองร้อยห้าประมาณนี้นะก็เราจะมาลุ้นข้างบนนี้เลยนะครับถ้าเราได้เหรียญสีเงินแล้วก็ปลายสีทองก็จะไปลุ้นข้างบนนี้เลยนะครับผมฮะก็ประมาณนี้เลยก็ให้เรากด spin ไปนะครับผมวิธีในการเล่นแค่กด spin แค่นั้นเลยนะครับ ง่ายๆครับผมฮะแค่เข้ามาแค่ทุกคนโหลดแอปมาทำการสมัครเอาลิงก์กระเป๋ามาแล้วก็ อ่ามากดสติ๊กอ่า <laughs> ไม่ใช่ดิมากด spin นะครับผมฮะ กด spin นี้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะมากดได้หนึ่งอ่าจะมากดนะครับผมฮะ ก็จะสามารถกดได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผมโอเคพอมาหมดแล้วใช่ไหมครับผมถ้าเราอยากกดต่อเนาะก็ให้เราไปที่ดูวิดีโอตรงนี้นะครับผมอะ ดูวิดีโอตรงนี้ก็คือ spin ของตรงตรงนี้มันหมดแล้ว spin หมดแล้วนะครับผม ก็ให้เราดูวิดีโอนะครับผมฮะ โอเคให้เราดูวิดีโอก็คือดูโฆษณานี่แหละนะครับผมก็คือถ้าเราดูโฆษณาเราก็จะได้อ่ะมา spin มาดูอีกอ่ามาเล่นอีกนะครับผมนะเดี๋ยวขอข้ามโฆษณาก่อนละกันนะครับผม พอดูเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมพอเราดูวิดีโอเสร็จแล้วเราก็จะมี spin แล้วก็อ่าสามครั้งเนาะแล้วก็เราก็กด spin ไปแล้วแต่ว่าแต่ละครั้งที่เราดูวิดีโอว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมอะ ถ้าเราได้สามอ่า spin สามครั้งเราก็หมุนได้สามครั้งแต่ถ้าเราได้สองครั้งเราก็หมุนได้สองครั้งแล้วแต่ว่าเราจะได้เท่าไหร่ ส่วนในการหมุน spin นี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่ามันจะใช้อ่า มันจะหมุนได้ซ้ำกันหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคนะครับผมฮะ เห็นไหมครับผมฮะสมมติว่าถ้าเรากดได้เหรียญใช่ไหมครับผมคือได้เหรียญสีน้ำเงินนะครับผมฮะก็เมื่อกี้ได้เหรียญสีทองนะครับผม ผมก็จะได้อยู่ที่อ่าเมื่อกี้ผมก็ได้อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็สามร้อย ยี่สิบสามซาโตชิก็อยู่ข้างบนนี้นะครับผมก็เห็นไหมขึ้นอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับผมก็คือผมกดได้เหรียญบิตคอยสีน้ำเงินแล้วก็ได้สีทองนะก็มาลุ้นข้างบนนี้นะครับผมผมก็ได้อยู่ที่สามร้อย ยี่สิบสามนะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีจำนวนให้เรากดนะครับว่าเรากดประมาณเท่าไหร่ก็คือผมวันนี้ผมกดก็ผมกดครบตามจำนวนแล้วนะครับผมมันก็จะรีให้เลยนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับผมมากดหนึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งชั่วโมงสามารถมากดใหม่ครั้งได้นะครับผม โอเคเราก็มาในของเวอร์ชันที่สองนะครับผมก็จะเป็นของรูปโทรศัพท์นี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมนะก็มันก็จะมีของการทำ อ่าน่าจะมีของอ่าทำแบบสอบถามแล้วก็ อ่าเล่นแอปพลิเคชันอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็ ผมก็ไม่ค่อยเล่นอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับผมส่วนมากผมก็จะมาหมุนสเปนอย่างเดียวนะ โอเคแล้วก็ให้เรากดออกตรงนี้ได้ครับผม กดตรงนี้ก็กดกลับนะครับผมนะฮะ แล้วก็ส่วนอันของที่สองโอ้ยส่วนอันของที่สามนะครับผม ของที่สามนี้นะครับผมมันก็น่าจะมีของกันให้เราดูวิดีโอประมาณนี้แหละนะ ให้เราดูวิดีโอนะครับว่าเราจะได้อ่าเท่าไหร่นะมีทั้งหมดสามสิบ ยี่สิบประมาณนี้เนาะก็ให้เราดูวิดีโอว่าเราลุ้นว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผม ก็ให้ดูไปนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวขอข้ามโฆษณาก่อนละกันนะครับผม โอเคพอเราดูเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ปิดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผมอ่า ตรงนี้ให้เรากดไป กดปุ๊บว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ โอเคปึ๊บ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 นะครับผมรู้ว่าเราจะได้อ่าเท่าไหร่นะครับผมอ่าผมได้สามสิบนะครับผมอะสามสิบตรงนี้มันก็จะขึ้นไปนะครับผมก็ไปที่สามร้อยห้าสิบสามแล้วเมื่อกี้มีอยู่ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสามนะมันก็ขึ้นไปสามร้อยห้าสิบสามแล้วนะครับผม มันก็สามารถกดได้จากตรงนี้นะครับผมนะฮะ โอเคเนาะให้เรากดไปอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมฮะหมวดที่สามก็เล่นประมาณนี้ก็คือสามารถเล่นได้หนึ่งครั้งนะครับผมก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงมาเล่นได้หนึ่งครั้งแหละนะครับผมนะ ส่วนในการถอนเงินนะครับผมก็ให้มาเรามาตรงที่อ่า ตั้งค่านะครับผมฮะให้เรามาตรงที่ตั้งค่านะครับผม ให้เรากดไปนะครับ ซึ่งในการถอนเงินนี้ถ้าเราใช้กระเป๋าแล้วนะครับผมถ้าเรามีกระเป๋าแล้วก็เราเอาลิงก์กระเป๋าทิ้งไว้นะครับผมถ้ามันครบยอดอ่าในการถอนขั้นต่ำนะครับผมเขาจะถอนมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมซึ่งถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับผมนะก็ให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมก็ใช้เวลาในการเล่นไม่นานหรอกนะครับผมเนาะถ้าใครจะทำการ เปลี่ยนกระเป๋านะครับนะครับผมถ้าใครจะเปลี่ยนกระเป๋าก็ให้เรากดไปที่ตัวดินสอตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับผมนะ อีเมลก็เหมือนกันนะครับอีเมลก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราให้กดตัวดินสอเท่านั้นแหละนะครับผม มันก็จะขึ้นมาให้เราทำการเปลี่ยนนะครับผมก็คือตรงนี้ก็ให้เราใส่กระเป๋าใหม่ลงไปแล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนเป็นกระเป๋า ใหม่ได้แล้วนะครับผมนะฮะก็มีประมาณแค่นี้แหละนะครับผมส่วนในการถอนเขาจะถอนมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยถ้าเหรียญเราครบจำนวนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ซาโตชิเขาจะถอนมาให้เรา โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าถอนยังไงถ้าถอนแล้วมันเข้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่า มีอ่า YouTube หลายคนช่อง YouTube อ่าหลายช่องเขาได้ทำการถอนมาแล้ว เยอะเลยนะครับผมเขาทำการเล่นแล้วเขาถอนมาได้เยอะเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็มาทำได้นะครับผมแล้วก็ลิงก์ในการโหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผม โอเควันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ โอเคแล้วก็อ่า ก่อนที่เราจะไปนะครับผมก็ถ้าใครจะอยากจะเชิญเพื่อนนะครับถ้าใครอยากจะเชิญเพื่อนก็ให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับผมนะ ให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับถ้าเราจะเชิญเพื่อนนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับผมนะ ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผมอะ กดตรงนี้นะครับผมอ่าจุดนี้นะครับผมให้เรากดตรงนี้นะครับผมถ้าเราจะเชิญเพื่อนนะครับผม ก็เรากดตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะครับ โอเคพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ในการเชิญเพื่อนของเรานะครับผมเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันเราก็เราก็จะได้ค่าส่วนแบ่งหรือว่าได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับผมนะ โอเคเนาะก็ให้เรากดเข้าเราไปนะครับผมอ่าแค่นี้นะครับผมก็ได้แล้วนะครับผมการเชิญเพื่อนนะครับผมถ้าใครดูคลิปไม่จบแล้วก็หาว่าการเชิญเพื่อนมันเชิญได้ไหมก็ขอให้ดูคลิปให้จบก่อนก็คือการเชิญเพื่อนก็ผมได้บอกไว้แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมก็บ๊ายบายนะครับ